ทำกำลังให้มีกำลังขึ้น ไม่ใช่ว่าปล่อยจิตคิดไปสารพัดอย่าง อืมอันนั้นทำลายจิตเจ้าของไม่ให้มีกำลังเมื่อเราคิดก็ให้มันคิดเมื่อเราหยุดก็ให้มันหยุด เมื่อทำการงานอันนี้ก็ทำการงานอันนี้เมื่อเลิกอันนี้ก็เลิกอันนี้ ทำอย่างนี้ ถ้าจิตถ้าเราหยุดแล้ว เวลานี้เราทำอันนี้อยู่ มันก็อยู่กับการงานอันนี้ เมื่อเราเลิกอันนี้เราก็เลิกอันนี้ ไม่ใช่ว่าเราทำอย่างหนึ่งอยู่ได้ไปคิดถึงอย่างหนึ่ง อย่างนั้นมันจิตไม่ได้ฝึกปัญญาไม่เกิดแล้ว นี่เราทำจิตให้หยุดนิ่งในอารมณ์อันเดียว มันเกิดประโยชน์มากทีเดียวละจิตนี้ อืมทุกอย่าง ท่านี่กายทำกายให้มีกำลัง นะไม่ต้องทำอย่างนี้ตอนเช้ามาต้องออกวิ่งหลายกิโล นะ ต้องยกของหนักยกขึ้นยกลงให้มันเคลื่อนไหวนั่นทำกายให้มีกำลัง ต้องทำอย่างนั้น ทำจิตให้มีกำลังจะไปนั่งคิดนอนคิดอะไรวุ่นวายเนี่ยนะ นั่นก็เสียคนเท่านั้นแหละ นั่นก็เสียคน คิดไปคิดมาคิดไปคิดมาคิดไปคิดมาแล้วก็วิ่งไปตามเท่านั้น เนี่ยทำจิตที่ไม่มีกำลัง กายหนึ่งเราอาศัยกายกับจิตเท่านี้ อาศัยอยู่ทุกวันนี้ ทำจิตให้มีกำลังก็ทำกายให้มีกำลังเท่านั้น การงานของจิตนี่มันมากต่อมากเหลือเกินเลยมันทำงานในโลกนี่ทั้งหมดรอบตัวของมันเลย ตาหูจมูกลิ้นกาย มีใจเป็นผู้ทำงานอย่างเดียวที่สุดรับรอง ฉะนั้นเมื่อจิตได้ไปจดจ่อในอารมณ์อื่น นอกจากอารมณ์นี้จิตนั้นไม่มีกำลัง ฉะนั้นอานาปานสตินี้เป็นกรรมฐานที่เป็นอารมณ์เรียกว่าอารมณ์ของกรรมฐาน นี่อานาปานสติที่ทำจิตให้สงบนี่มีหลายอย่าง คือเป็นอุบายทำจิตให้สงบเท่านั้นเราจะยกอะไรก็ได้ยกพุทโธธัมโมสังโฆบริกรรมก็ได้ แต่ว่าอานาปานสตินี่มันสบายมาก เราอยู่ที่ไหนก็ต้องหายใจอยู่เรานั่งเรายืนเราเดินเรานอนเลยนั่ง นั่งเขียนหนังสืออยู่ก็ตามนั่งพักผ่อนอะไรก็ตามเถอะลมมันมีอยู่เรากำหนดลมเท่านั้นนั่งในเก้าอี้ก็ได้กำหนดลมหายใจเข้าออกเฉย กำหนดวางข้างนอกหมด จิตมันมีกำลังมากอันนี้นี่ทำที่ไหนก็ได้นี่ ทำที่โรงเรียนนะเมื่อว่างๆก็ได้สมาธินี่ปัญญาปัญญาเกิดเท่านั้นเคยไหมเราเขียนข้อความอะไรต่างๆมันติดขัดไม่ได้ บางทีเราก็สะกดจิตกำหนด บางทีนั่งคุยกันได้หลายคนเนี่ยมันรำคาญมันจะทำมันนั่นไม่ได้แล้วก็แงะหน้าออกไปกำหนดนั่นแหละทำสมาธิแหละเดี๋ยวก็คิดขึ้นมาได้แล้วนั่นเขียน เนี่ยอ่าอย่างกำหนดอย่างเดียวกันนั่นแหละที่นี่ถ้าหากว่าเราเป็นนักเรียนนะเราประกอบสมาธินี่เข้าไปนะยิ่งว่องไวแหละขณะที่เราติดปัญหาตอนเรากำหนดตัวนี้มันก็ยังมีผลนะ ดูธรรมดานี่เนี่ยเอากำหนดให้มันซึ่งไปกว่านั้นอีกมองเห็นก็ไปอีกอย่างนั้นนะ อันนั้นเรียกว่าเราคิดค้นนะมันฟูขึ้นมาอันนั้นเรียกว่าเราทำเราทำความรู้อันหนึ่งแต่เราไม่รู้หรอก เราทำความรู้อันหนึ่งให้เกิดขึ้นมาเหนือรู้ที่มันมีอยู่ ปัญหาอันนี้เราจึงแก้ได้ นะถ้าหากว่าปัญหาอันนี้ถ้าความรู้ขนาดนี้มันแก้ปัญหานี้ไม่ได้อย่างเรานั่งอยู่เฉยๆดูมันคิดไม่ออกเรากำหนดต้องไปอีกความรู้อันหนึ่งอีกเรียกว่าเราสร้างความรู้อันหนึ่งขึ้นมาอีก ในทางพุทธศาสนาสร้างญาณใหม่ขึ้นมาสร้างความรู้ใหม่ขึ้นมาเพราะความรู้อันนี้มันแก้ปัญหาไม่ได้แล้ว มันได้มาอย่างนั้นแต่น้อยเท่านั้นเราก็มีเราปรากฏการอยู่แต่เราไม่พิจารณา หรือเราออกไปในที่วุ่นวายแล้วเป็นต้นเรากำหนดมันก็คิดได้ง่ายเพราะคนไม่วุ่นวาย เราจะทำเลขทำคิดเลขอะไรต่างๆมีคนทั้งห้าคนสิบคนพูดกันอะไรวุ่นวายอยู่คิดได้ง่ายๆไหม ถ้าเราออกไปข้างนอกสักพักหนึ่งเงียบตั้งใจอยู่คนเดียวเนี่ยปัญญามันเกิดเที่ยวเพราะนั้นศีลนี่ก็มีอาการอย่างนั้นคือทำกายจิตของเราไม่ให้มีความผิด ไม่ให้เคลือบแคลงสงสัย ทีนี้ เมื่อสิ่งทั้งหลายเหล่านี้มันไม่มีความผิดในในกายวาจาเราได้เป็นจิตมันก็สงบ จิตไม่มีเรื่องอะไรจิตก็สบายเพราะความผิดไม่มีเนี่ย สมาธิปัญญานี้ถ้าเรากล่าวเป็นบทบาทมันก็คนในอย่างเป็นศีลเป็นสมาธิเป็นปัญญา ถ้าหากว่าเรากล่าวให้มันรวมกันแล้วก็คือมีหลักสามหลักเท่านี้สามก็จริงแต่มัน แต่ว่ามันทำงานรวมกันอย่างนี้ ทำงานอันเดียวกันชิ้นเดียวกันนี้ ให้ความสงบเกิดขึ้นมาให้ปัญญาเกิดขึ้นมามันชิ้นเดียวนี้ เหมือนที่ไม้เราสามไม้สามเส้าอย่างเงี้ยเอาอันเดียวมันก็ไม่ได้สองก็ไม่ได้สามแต่ว่าเป็นสามก็จริง เป็นศีลก็จริงเป็นสมาธิก็จริงเป็นปัญญาก็จริงชื่อมัน แต่ว่าสามอย่างนี้มาทำงานรวมอันเดียวกันแล้วเกิดผลขึ้นมา เราจะเห็นว่าอันนี้มันทำงานร่วมกันอันเดียวนี้เราจะเรียกว่าธรรมะอันเดียวก็ได้ ศีลก็ช่วยกำลังหนึ่งสมาธิก็เป็นกำลังหนึ่งปัญญาก็เป็นกำลังหนึ่ง มาทำงานร่วมแรงเดียวกันกลมเกลียวก็เป็นอันเดียวกันเรียกว่ามัคคะสามัคคี คือความสามัคคีเกิดขึ้นเมื่อไรเป็นต้นนั่นแหละ การตรัสรู้ธรรมเมื่อไรมันก็เกิดขึ้นเมื่อนั้นเมื่อเมื่อความสามัคคีเกิดขึ้นมา เหมือนพวกเราท่านทั้งหลายเหมือนกันเมื่อมีความสามัคคีกันเมื่อไรสบายเลย หืม อ่า อย่างนักเรียนหรือครูโรงเรียนแล้วนั่นแหละ เมื่อครูสามัคคีกันนักเรียนสามัคคีกันในโรงเรียนนั้นเกิดความสบายขึ้นเดียวนั้น เมื่อนักเรียนไม่สามัคคีกันครูไม่สามัคคีกันไปคนละทิศละทางมันจะสามัคคีกันเนี่ยมันก็ไม่สงบเท่านั้นแหละ นี่แต่ครูก็ดีนักเรียนก็ดีเป็นต้นให้กลมกลืนเป็นอันเดียวกัน ครูก็รู้จักหน้าที่ของครูนักเรียนก็รู้จักหน้าที่ของนักเรียน ต่างคนต่างทำหน้าที่ของตนให้สมบูรณ์เดี๋ยวปัญหามันก็ไม่เกิดขึ้นเท่านั้นแหละ